สวัสดีค่ะ ข้อยสิออกไปข้างนอก เช็กตั๋วรถบัส เอาข้อยอ่านอัดคลิปไว้ก่อน อันนี้ว่านางว่าเป็นหมู่กัน เป็นหมู่กันคือแบบว่ารู้จักเขาโดยรู้จักกันกับผู้ชายนี่โดยที่ว่า ไปวีซ่าเยี่ยม ไปเยี่ยม ไปเยี่ยม อ่า เยือนหมู่ก็เลยได้มีโอกาสว่ารู้จัก รู้จักผู้ชายฝรั่งคนนี้ ก็เขาเป็นหมู่ของหมู่เนาะ ก็คือเบื้องหลังผู้ชายก็คือเขา เขาเคยมีลูกคนหนึ่ง เขาก็เลิกกันไปก็บ่ได้ติดต่ออิหยังกันแล้ว แต่ว่าผู้ชายก็คือทรงปกติ แล้วก็จนว่า อ่า มารู้จักกันกับ อ่า น้องเจ้าของเรื่องนี่ก็คือแบบคบกัน อ่า คบกันเป็นหมู่นี่ล่ะ เป็นแก๊งเฮฮายามเจ้าของไป เพราะว่าเจ้าของน่ะเป็นคนมีเงิน เวลาไป เวลาไปเที่ยวประเทศเขานี่ เวลา เวลาเพิ่นนี่ไปเที่ยวนี่ อิตาลีนี่เพิ่นก็ไป ไป ไป ก็อยู่ในกลุ่มหมู่กลุ่มเดียวกันแหม ก็บัดนี้เขาก็เลยอยากมาเที่ยวไทย อยากมาเที่ยวไทยเจ้าของก็คือแบบว่าให้มาพักบ้านเจ้าของก็ได้ ก็มาพักกัน ก็คือว่าตอนเป็นหมู่กันเนี่ย ฝรั่งนี่ก็ดีเดะ ฝรั่งก็แบบว่า มันเป็นเพื่อนกันแหม อิหยังก็ได้จั่งซี้แหม enjoy ก็คือมาพักอยู่บ้านก็โอเค คบกันว่า อ่า เพิ่นว่านิสัยสไตล์ฝรั่งนี่ก็แฟนน่ะมากับเพื่อนกันเนาะ อิหยังก็แชร์แชร์ก็ดี หลังจากที่ว่าคบกันมาอยู่สี่ห้าปี แต่ว่าเจ้าของเรื่องนี่ น้องเจ้าของเรื่องเพิ่นก็อยากได้แฟนฝรั่งเดะ ก็เลยแบบว่า มัน มัน มันบ่มีไผก็เลยแบบว่าลองแบบคบกันเบิ่ง อ่า ก็เริ่ม อ่า ตัดสินใจ หลังจากที่ว่าเพิ่นก็เที่ยวไป เที่ยวไปเที่ยวอิตาลี เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่เดะ อืม ยามฝรั่ง ฝรั่งเคยมาไทยสองเทื่อ แต่ว่า อ่า น้องเจ้าของเรื่องเพิ่นไปอิตาลีดู๋ เพิ่นมีหมู่แหม แล้วก็ฐานะทางการเงินเขาก็โอเคแหม เขาบ่ยาก อ่า ก็เลยสองคนนี้ก็เลยแบบตัดสินใจว่าจดทะเบียนกัน จดทะเบียนเรียบร้อยแล้ว ผู้หญิงก็เลยแบบไปที่เนี่ย ไปอยู่อิตาลีน่ะ บ่ได้ บ่ได้ว่าได้ไปอยู่บ้านนำหมู่แล้วเดะบัดนี้ เพราะว่าเว้าง่ายง่ายคือมีผัวแล้วแหม ก็ไปอยู่บ้านผัว พอไปอยู่บ้านผัวเนี่ย หมู่เจ้าเชื่อบ่ว่าจากที่ว่าเป็นหมู่กันน่ะ นิสัยแบบมันรู้ มัน มันรู้กัน รู้ไส้รู้พุงเห็นกันหมด แต่ว่า อ่า พอตอนเป็น เป็นผัวเป็นเมียนี่แหม มันคนละเรื่องเลย มันเป็นแบบว่า มันรู้ว่าเป็นเจ้าของกันแล้วกันแล้วแหม แบบนิสัยอิหยังที่เคยว่าบ่เห็นมันก็เห็น เฮ็ดให้แบบว่า ทะเลาะกันผิดกัน มันกลายเป็นว่าบ่มีความสุขอ่าน้องว่า นิดๆหน่อยๆก็บ่ถูกกัน อ่าตอนเป็นหมู่นี่อิหยังก็แชร์อิหยังก็แฟร์บัดนี้พอตอนเป็นผัวเป็นเมียจั่งใดจั่งแบบว่า ซื้อไผซื้อมันแต่ว่าของน้องน้องบ่ได้หวงเลยแต่ว่าผู้ชายนี่สิเป็นแบบหวงมันเป็นแบบ น้องว่ามันก็บ่ได้ทุกครั้งดอกแต่ว่ามันเป็นแบบบ่คือเก่าแหม เออแทนที่ว่าเป็นหมู่กันน่ะรู้จักกันมาโดนสี่ปีพอเป็นผัวเป็นเมียมันน่าสิว่า ดีขึ้นเนาะมันว่ามันน่าสิแบบว่า พอมันรู้กันหมดแล้วมันน่าจะแบบว่า perfect ทุกอย่างบ่ บ่เลยบัดนี้ ยามบัดนี้แต่กี้ยามเวลาดื่มก็ดื่มนำกัน ก็ดื่มสมัยเป็นหมู่ก็ดื่มมาแล้วเมาลางเทื่อก็นอนเคยนอนห้องเดียวกันแบบเอกเล็กอากลากก็บ่ได้มีอิหยังกันจั่งซี้นะอืมเพื่อนก็คือเพื่อนแต่บัดนี้พอตอนว่าแต่งงานกันแล้ว เมามา จักอิหยังบุผิดกันเคยแบบว่าตีกันไหม เออแบบผู้ชายตีแล้วเราเมาแบบว่าเราเป็นผู้หญิงแบบเราก็ สู้นี่แหม เออก็แบบ มันหลายอ่านครั้งเขาบางทีนี่แบบว่าเคยมีแบบว่าทะเลาะกันนิดหน่อยแบบเขาก็ไล่ออกจากบ้านแหม เออบัดนี้ ยามแบบว่าบางเทื่อนี่เขาใช้ความรุนแรงกับเรา น้องก็เลยแบบว่าตั้งกล้องถ่ายคลิปไว้เลย ตั้งกล้องถ่ายคลิปแล้วก็ถ่ายแบบว่าที่เจ้าของมีบาดมีแผลแล้วก็เอาเป็นเอาเป็นคลิปอัดเป็นคลิปเป็นคลิปไว้แต่ว่าบ่ได้ส่งให้ตำรวจเดะ เป็นหยังจั่งบ่ส่งว่าติเพราะว่า นางเลยคิดว่าจั่งใดนางก็มาอยู่พี้แล้ว คือแบบโอกาสจะมามันก็ยาก นางก็เลยแบบว่า อ่า นางก็เลยแบบว่า เอาเก็บไว้เป็นหลักฐานบัดทีนี้นางก็เข้าไปเว็บเดตเข้าไปหาหาหาพอดีนางก็เลยไปพ้อผู้ชายอีกคนหนึ่ง นางก็คุยกับเขานางก็เว้าให้ฟังเบิดเลยว่าเป็นจั่งซี้จั่งซี้จั่งซี้เออ ตอนนั้นเป็นปรากฏว่ามาอยู่มาอยู่มาอยู่อิตาลีมาอยู่เป็นอุ้ย โอ้โทษโทษโทษ ข้อยจำผิดเพิ่นอยู่เยอรมัน โทษจ้ะเพิ่นอยู่เยอรมัน แล้วเพิ่นจะไปพ้อผู้ชายอิตาลีข้อยเว้าผิดเออไปอยู่เยอรมันไปพ้ออิตาลีป่านนี้เพิ่นก็เลยแบบว่า คุยคุยคุยกันไปแหมเลยไปพ้อแบบว่าผู้ชายคนอิตาลีก็เลยแบบว่ารู้จักกัน เพิ่นเลยมาแบบว่าตอนกลางเว็นเนี่ยผู้ชายเขาก็ไปเฮ็ดงานแต่ว่าผู้หญิงเรานี่บ่ได้เฮ็ดงานเดะเขาก็เลยมา มาหากันก็มาคุยมาเว้าเขาก็โอเคทุกอย่างเจ้าของก็เลยแบบว่าไปอยู่ไปอยู่นำอิตาลีแหมก็ไปอยู่บ้านเขาเลยเดะ ทีนี้แต่ว่าอิตาลีน่ะเพิ่นเฮ็ดงานอยู่เพิ่นเฮ็ดงานอยู่เยอรมันน่ะเพิ่นเป็นคน เพิ่นก็เลยแบบว่ารับได้ทุกอย่างแหม ทีนี้ก็เลยมาอยู่บัดนี้ พอเจ้าของมาอยู่ ตอนแรก อ่าผัวน่ะคิดว่าเมียน่ะไปอยู่นำหมู่ ไปอยู่นำหมู่คือเก่าก็ประมาณสองมื้อสามมื้อเมียก็บ่ติดต่อมาเจ้าของก็เลยติดต่อผู้ฝรั่งก็เลยติดต่อไปหาเมีย เมียก็เลยเว้าให้ฟังเลยว่าฉันมาอยู่กับคนใหม่จั่งซั้นจั่งซี้แล้วตอนแรกอะผู้ชายก็คือโวยวายว่าเออไปอยู่จั่งใดจั่งซั้นจั่งซี้เนาะ โตเจ้าของนี่ก็เลยบอกว่าว่า ถ้าเธอไปแจ้งแบบว่า ถ้าเราไปอยู่เมืองนอกเราอยู่ที่อยู่หม้องใดเราก็ต้องอยู่หม้องหั้นเนาะเออ นั่นแหละ ถ้าว่าซั้นถ้าเราบ่อยู่หม้องที่ตามที่ว่าเราลงทะเบียนไว้แม่นบ่เราลงทะเบียนไว้ตามตามบัตรที่เราไปอะ เขาก็สิตำรวจนำตำรวจมาตรวจมาจับเราเราก็สิมีถูกจับดอกคนเอาเรามามันก็ยากบัดนี้น้องก็เลยว่า ถ้าเธอไปแจ้งตำรวจไปแจ้งว่าฉันไปอยู่กับผู้อื่นเนี่ยฉันก็มีคลิปทุกอย่างแหมฉันจะเอาหลักฐานนี่ไปให้ตำรวจเบิ่งเธอก็จะได้มันก็สิมีเรื่องแบบยาวเลยบัดถ้าบ่อยากมีปัญหาก็คือแบบว่าต่างคนต่างอยู่เพราะว่าถ้านี่ล่ะอยู่กับอ่าอิตาลีระยะหนึ่งเนี่ยแบบถ้าเขาดีเขาหยังก็คือแต่มาหย่ากับฝรั่งเศสแล้วคือไปแต่งกับอิตาลีเลยแหมเออก็เลยแบบมีข้อแลกเปลี่ยนกันจั่งซี้ล่ะเพราะว่าเรื่องเงินเรื่องอิหยังบ่ต้องมาให้ฉัน ฉันจะอยู่กับคนใหม่ เพราะว่าเธอเป็นจั่งซี้เอ้ามันก็เลยเป็นเรื่องซี้ก็เลยได้มาเว้าให้กันฟังน้องก็เลยว่า ทุกมื้อนี้น้องก็เลยอยู่แบบว่ากับอิตาลีผู้ผัวนั่นก็อยู่ไป เออถ้ามื้อใดว่าฉันพร้อมโอเคแบบว่าฝรั่งอิตาลีแบบแน่นอนอีหลีน่ะแบบว่า จะเอาฉันก็คือจะมาหย่าแล้วก็สิแต่งกับผู้นี้เลยจั่งซี้เนาะเอาก็มาเว้าให้กันฟังเพราะว่าชีวิตแต่ละคนบ่คือกันเดะอืมแต่ว่าเรามาถูกตีถูกฆ่าเราสิอยู่เฮ็ดหยังเนาะเราก็ต้องไปหาอยู่หม้องใหม่หม้องดีๆเนาะถ้ามีทางไปเนาะอันนี้เพิ่นก็บ่อยากกลับไทย ก็อยากว่าว่ามาอยู่พี้แล้วก็ต้องอยู่ต่อไปจั่งซี้นะจ้ะก็มาเว้าให้กันฟังเนาะบางเทื่อนี่แบบว่า มันตอนเป็นหมู่มันก็ดี เพราะว่าตอนเป็นผัวเป็นเมียมันก็อีกอย่างหนึ่งคือแบบใจคนมันเปลี่ยนได้ตลอดเนาะหมู่เจ้าว่าบ่เอาจ้ะฝากกด Subscribe กดไลก์กดแชร์ให้ด้วยจ้าเด้อฝากช่องยายแอร์ in Belgium นะจ๊ะผู้ใดคอมเมนต์ข้อยก็ขอบคุณหลายๆเด้อขอให้ร่ำให้รวยนะคะ ถูกหวยทุกงวดอ้าวขอถูกเด้งวดเมื่อกี้หกสามเออจ้ะ